สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟางจะพาทุกคนมาทำเค้กกล้วยหอมสูตรคลีนด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ มีเพียง 3 อย่างเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมีข้าวโอ๊ต50 กรัม กล้วยหอม 1 ลูก แล้วก็ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะทำการบดกล้วยให้ละเอียดก่อนนะคะ หลังจากละเอียดแล้วนะคะ ฟางก็จะนำข้าวโอ๊ตแล้วก็ไข่ไก่ผสมรวมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วฟางจะทาน้ำมันมะพร้าวบางๆบนพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นก็นำส่วนผสมที่เราผสมไว้ใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ฟางจะนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน 160 องศาเป็นเวลา 10 นาทีนะคะ จะรู้ได้ไงว่าสุกแล้วนะคะ นำไม้จิ้มฟันหรือตะเกียบจิ้มลงไปบนเค้กกล้วยหอม ถ้าไม่มีแป้งติดออกมาแปลว่าสุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพมากเลยค่ะ แบบคลีนๆแถมยังทำง่ายด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ